สวัสดีพี่น้องครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยม แม่นะครับที่สุรินทร์นะครับวันนี้ก็ บ้านก็อยู่ติดข้างวัดนะครับเนี่ย นี่จะมารีวิวนะครับศาลาการเปรียญนะครับศาลาไม้นะครับอายุกว่าหกสิบปีนะครับศาลาหลังนี้ หลังจากที่ได้บูรณะปรับปรุงใหม่นะครับก็ มีความสวยงามนะครับมีความ โดดเด่นนะครับสำหรับศาลาการเปรียญ หลังนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่น้องนะครับได้ชมกันนะครับนี่ ด้านล่างก็ จะโล่งโอโถงนะครับไว้ประกอบพิธีกรรม มีงานต่างๆก็ มาใช้ พื้นที่ตัวนี้นะครับจัดงานทำพิธีอะไรได้นะครับเสาก็จะเป็นเสา ครอบนะครับเสาปูนครอบ แล้วก็ทำเป็นลายไม้นะครับ นี่ รับด้านหน้านะครับตรงบันไดขึ้นข้างบนนะครับก็ จะเป็นเสา เสาไม้นะครับทั้งต้นเลยนะครับนี่ ส่วนฝ้าข้างบนนะครับก็มีการ ทำฝ้าระแนงไม้นะครับอย่างสวยงามนะครับ ศาลาหลังนี้นะครับแต่ก่อนอยู่ทางด้านนั้นนะครับเนี่ยตรงที่ใกล้ๆกับหอระฆังนะครับก็มีการ อดีตย้ายนะครับถอยหลังมาทางนี้นะครับประมาณสัก สามสี่สิบเมตรนะครับนี่มาอยู่ตรงจุดนี้ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องนะครับขึ้นไปชมข้างในนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับศาลาไม้หลังนี้ นี่ก็เป็นประตูทางขึ้นนะครับ ขึ้นมาภาคแรกก็ขึ้นไป ชั้นที่สองนะครับ นี่ครับก็เป็นประตูนะครับแกะสลักอย่างสวยงามนะครับ เข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นศาลาการเปลี่ยนครับมีต่อชานเพิ่มมาข้างหน้านะครับ เสาก็จะเป็นเสาไม้นะครับ แล้วก็มาทำเอาไม้นะครับมาครอบ อีกชั้นหนึ่งนะครับทำลวดลายไม้นะครับสวยงาม นี่ก็เป็นพระประธานนะครับบนศาลาการเปลี่ยนหลังนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นห้องนะครับสำหรับ จำวัดนะครับของพระภิกษุสงฆ์ พี่น้องนะครับดูข้างบนนะครับ ฝ้าข้างบนนะครับก็มีการตีฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะครับ อย่างสวยงามนะครับนี่ นี่ฝีมือของพระครูนะครับ หลวงพ่อทำเองเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นศาลาการเปรียญไม้นะครับที่มีอายุเก่าแก่นะครับพอสมควรนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับ หลังจะได้รับการบูรณะปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็แล้วเสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้งาน นี่นะครับมาด้านหน้า ก็จะเป็นระเบียงนะครับแต่ก่อนไม่มีนะครับระเบียงด้านข้างนะครับบันไดทางขึ้นนะครับ นี่ก็มีการมาเพิ่มนะครับ เป็นระเบียงด้านหน้าฝั่งนี้ เพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับ แต่ก็มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็มี ไม้นะครับที่ ญาติโยม ได้ถวายมานะครับหลวงพ่อก็ไปเอามาแล้วก็เอามาเลื่อยนะครับทำปรับปรุง ศาสนสถานของวัดนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่มาดูทางด้านหน้านะครับนี่ก็จะเป็นการ เขาเรียกอะไร ระเบียงฝ้านะครับก็จะเป็นลวดลายไม้นะครับนี่ สวยงามทาสี เคลือบเงานะครับก็สวยงามนะครับนี่ ฝ้าหลุมข้างบนตรงสะพานเอ้ยตรงบันไดทางขึ้นนะครับ ก็ฝีมือนะครับหลวงพ่อนะครับพระครูวิเวกวราภรณ์ครับเจ้าอาวาสนะครับนี่ พาญาติโยมในหมู่บ้านนะครับทำทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ก็มีโอกาสแวะเวียนผ่านไปผ่านมานั้นก็แวะมาชมนะครับ มา กราบ พระประธานนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดดอนวิเวกของเราได้นะครับทีนี้ ก็ทางวัดเราก็ยังต้องมีนะครับปรับปรุงนะครับศาสนสถานอีกหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ทางด้านหลังนะก็กำลังจะถมที่นะครับถมที่เพื่อที่จะสร้างเมรุใหม่นะครับซึ่งเมรุ หลังเก่าที่ใช้มาหลายสิบปีนะครับก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ ก็ฝากบอกบุญนะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทำบุญนะครับกับวัดดอนวิเวกนะครับตั้งอยู่ที่บ้านประทัดบุนะครับตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นหอระฆังนะครับก็ กำลังก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ ก็ยังขาดปัจจัยนะครับในการที่จะมาสร้างต่ออีกเยอะนะครับ ก็พี่น้องสายบุญนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ ชมศาลาการเปลี่ยนไม้นะครับให้มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดของเราได้นะครับก็ฝากบุญไว้กับพี่น้องด้วยนะครับ